วันแห่งความเป็นมงคล วันแห่งการขอพรองค์เทพ เติมพลังบวก และปลุกจิตวิญญาณแห่งการตื่นรู้ ในวันสำคัญทางศาสนาฮินดู วันอักชยาตรีตริยา วันแห่งความสมบูรณ์ไม่เสื่อมคลาย วันวินายกาจตุรถี วันแห่งพระพิฆเนศเทพแห่งปัญญา Pikanesuan Devalai จะมีการทำพิธีใน สอง วันสำคัญ วันพุธที่ สามสิบ เมษายน วันอักชยาตรีตริยา จะมีพิธีลักษมีปูจาทำบูชาต่อพระแม่ลักษมีและองค์วิษณุเทพ โดยทำการบูชาองค์อวตารของทั้งสองพระองค์ นั่นคือองค์วิทเทิลและรุกขิมินี วันพฤหัสที่ หนึ่ง พฤษภาคม วันวินายกาจตุรถี จะมีพิธีกเนชปูจา ทำการบูชาถวายแด่องค์พระพิฆเนศในวันสำคัญแห่งพระองค์ ทำบูชาสงสนาน ถวายเครื่องบูชาตามหลักและรูปแบบของนิกายกณปตยะ เพื่อให้พระองค์พอพระทัย สวดบูชาพระเวท ถวายอารตี ในเวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา สำหรับผู้ศรัทธาที่ต้องการฝากถวายบูชา สามารถฝากถวายได้ในพิธีมหามังคลาอารตี ได้ทั้งสองวัน ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที พิธีบูชาใหญ่ ผู้ศรัทธาเข้าร่วมพิธีได้ฟรี วันพุธที่ สามสิบ เมษายน วันอักชยาตรีตริยา วันแห่งการได้รับโชคลาภ เงินทองแบบไม่มีที่สิ้นสุด วันพฤหัสที่ หนึ่ง พฤษภาคม วันวินายกาจตุรถี วันแห่งความสำเร็จ รับพลังบวก สติปัญญาบารมีจากพระองค์ ณ Pikanesuan Devalai จังหวัดเชียงใหม่ ขอให้ทุกท่านบูชาองค์เทพอย่างมีความสุขกันบดิบัปปะโมรยา